เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูว่าวงเวียนอยู่แบบไหน เขาจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็มาถึงในตัวเมืองแล้ว ตอนนี้ก็มาอยู่เซเว่น สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับ IUB i Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะไปตันหยงมัดกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่าจะไปวัชระไหมถ้าไปวัชระก็จะทำแยกนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆแบบได้ไปทีละขั้นนะครับทีละตอนนะครับ ไปเติม True Money Wallet ที่หมู่บ้านไม่มีตู้นะครับ เดี๋ยว โอเคตะกี้ไปเอาตังมาโอ้ย เดี๋ยว อันนี้ครับก็คือตังอันนี้ก็คือหน้าบ้านก็คือแบบ ล้อมรอบด้วยต้นไม้นะครับ ข้างๆก็จะเป็นภูเขาเลย แล้วก็บนภูเขาก็จะเป็น เรียกว่าอะไรวะ ศรีสาครอำเภอศรีสาครครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปแล้วนะครับ เดี๋ยว ไปดูกันเลย ตอนนี้ก็คือมาที่รถแล้วนะครับ ข้างบ้านนะครับ มันสวยมากนี่เดี๋ยวดู นี่นะครับ เสียงรถดังหน่อย ตกใจหมดเลย เราอยู่ข้างสุดเลยนี่ เอ้ย มือบัง โอเค นี่คือข้างบ้านเรา เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อนนะครับทุกคน โอเคนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คืออัปเดตนะครับ ก็จากหมู่บ้านนะครับกำลังออกนะครับ นี่ คือสวยมาก สวยแหละดูออกเนาะ สวยมากนะครับ โอเค อันนี้ก็คือออกแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนี่ มันสวยเวอร์นะครับทุกคน ดูสิ จะเป็นแปลงปลูกผักนะครับ นี่ก็คือดินนะครับ บ้านก็จะเป็นนี้ ไม่รู้เหมือนกันจะสร้างอะไรนะครับ นี่ก็คือจะมีสวนยางนะครับข้างๆ เยอะมากเลยตลอดทางเลย นี่แล้วก็จะเป็นทางแบบโล่งๆยาวๆไป เสานี้เขาเอามาตั้งใหม่นะเขามาเปลี่ยนใหม่หมดเลย คือแบบสวยมากนะทางนี้ นะครับเพื่อนๆทุกคนอันนี้เราก็มาถึงแล้วเนาะ ก็มาถึงในตัวเมืองแล้ว ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เซเว่น อันนี้ ผมเคยบอกว่าวงเวียนลองกองนั่นไงครับนั้น นี่เขาจะทำเป็นลองกองลูกใหญ่ตรงนั้น แล้วก็จะมีคนขายอาหารตรงนั้นนะครับ โอเคเลยครับเพื่อนๆทุกคนว่ามาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือผม คงไปไม่ได้นะครับ วงเวียนเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ จะอยู่ที่แยกสามแยกนะครับ จะเป็นรถไฟเดี๋ยวรถอะไรมาจอด เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูว่าวงเวียนอยู่แบบไหน เขาจะอยู่ตรงนู้นนะครับ จะอยู่ไกลแล้วผมก็แบบไม่กล้า อันนี้ก็จะเป็น สถานีรถไฟตันหยงมัดนะครับ สวยมากแล้วก็ยาวมากนะครับ ก็ตรงนั้นก็จะเป็นร้านค้าแบบมินิมาร์ทอะไรเยอะมาก เดี๋ยวเก็บภาพก่อนนะครับ โอเคอันนั้นก็คือเดี๋ยวมาใหม่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมรอบเมืองไปทางขึ้นครับ เดี๋ยวดูข้างบนนู้นก่อนนะครับ เดี๋ยวไปกัน ทางขึ้นนะครับ โอ้โห เรากินข้าวก่อนมั้งครับ โอ้ ร้านปิดเฮ้ย โชคดีที่ไม่ชน ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยออกนะทุกคนออกประจำแต่ว่ามันน่ากลัวไง เราเพิ่งล้มไป ก็เลยแบบเกรงๆนิดนึง โอเคนะครับเพื่อนๆผมก็ขอแบบ กลับก่อนเนาะนี่มันก็เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่าย ถนน ทางกลับนะครับ ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำให้ผมมีกำลังใจนะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็ เดี๋ยว <laughs> มีคุณป้า เราก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ซื้อน้ำนี่ไก่ทอดนะครับ ไม่ดู แต่ผมไม่ดูตะกี้ข้างล่างนี้เนี่ย มันมีโกโก้หยดมาตรงที่อะไรนะกางเกง ถึงบ้านแล้ว ผมก็จะมากินข้างนอกนะครับ นี่แมวของผมนะครับ น่ารักไหม จะบอกว่าตอนนี้ก็แบบ 5 โมงเย็นแล้วนะ ก็จะค่ำแล้ว โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็แบบคลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ลาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ เดี๋ยวรอดูว่าผมจะไปที่ไหนอีก